ถ้าใครติดตามแค่อนิเมะนะครับ ก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Inazuma Eleven เนี่ยกำลังจะมีภาคใหม่ในปีนี้นะครับ และสำหรับคนที่ติดตามเกมด้วยนะ ก็น่าจะรู้กันว่ากว่าจะมาถึงขนาดนี้ได้ต้องรอนานแค่ไหน ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงความเป็นมา กว่าจะมี Inazuma Eleven Victory Road ได้เนี่ย ต้องรอนานแค่ไหน และแนะนำตัวละครใหม่ในโหมดเนื้อเรื่องของเกมนี้ ถ้าเข้าใจกันแล้วมาเริ่มกันเลยครับ เราก็ต้องย้อนกลับไปนะครับในปี 2016 Level 5 นะก็ได้ประกาศเกมใหม่ในซีรีส์ Inazuma Eleven ครับ ชื่อ Inazuma Ares no Tenbin พร้อมกับอนิเมะที่หยิบเนื้อเรื่องของภาค Ares เนี่ยมาฉายในปีหน้า เรายังไม่รู้นะครับว่าเกมมันเล่นยังไงหรือมีหน้าตาแบบไหน แต่เวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยทาง Level 5 ก็ได้ปล่อยภาพคอนเซปต์ในแมตช์นะครับ แล้วก็ตัวทีมลายมงเวอร์ชันใหม่ พร้อมกับโชว์โมเดลพระเอก และตัวละครหลักอีก 2 ตัวนะครับ และในที่สุดนะครับ Level 5 ก็ได้ปล่อย gameplay สั้นๆมา ก็ไม่มีอะไรมากครับ นอกจากผู้เล่นวิ่งในสนาม ไม่ได้โชว์การเตะ ไม่ได้โชว์ Element RPG อะไรเลยครับ แล้วประกาศวางจำหน่ายในปี 2018 ครับ พร้อมกับอนิเมะที่เปลี่ยนไปฉายในปีนั้นเหมือนกัน ต่อมาเรื่อยๆครับ เราก็รู้เนื้อเรื่องของเกมนี้นะครับ เนื้อเรื่องของ Inazuma Eleven Ares เนี่ยเซตอยู่ในจักรวาลคู่ขนานนะครับที่เหตุการณ์ที่ให้เกิดเนื้อเรื่องของ Inazuma Eleven 2 เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นเลยครับ เราก็จะเห็นตัวละครในภาค 2 และตัวละครที่พูดถึงแต่ไม่เคยโผล่มาใน Ares นะครับ และจนถึงต้นปี 2018 นะครับ Ares ก็มี trailer จริงๆ สักทีครับ ในตัวอย่างเราก็ได้เห็นพระเอกคนใหม่ ซึ่งมีชื่อแล้วนะครับ อินาโมริ อาซึโตะ วิ่งชมโรงเรียนไรมงรุ่นใหม่ให้ผู้เล่นดูนะครับ แล้วก็ให้ดูว่านอกโรงเรียนมีอะไรให้ทำมั่งครับ ช่วงท้ายเนี่ยเราก็ได้เห็น gameplay ในสนามนะครับ นิดๆหน่อยๆ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะบังคับยังไงเนาะ ซึ่งในช่วงนั้นนะแฟนๆ ก็แบบคิดว่ามันแบบไม่เสร็จนะมันดูแบบแอนิเมชันพวกนี้มันดูไม่เสร็จ ก็แน่แหละครับ มันเป็น trailer มันไม่ใช่เกมจริง แต่ที่แฟนๆ คิดคือแบบมันไม่เสร็จที่แบบพร้อมที่จะโชว์แบบในตัวอย่างหรือใน trailer อะไรเลยนะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับกราฟิกมันดูแบบเหมือนเกม PS3 แบบ Xbox 360 เลยครับ แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้แย่นะครับ ใน trailer นี้นะครับ เราก็จะได้เห็นท่าไม้ตายเก่าที่ถูกรีเมคครับ อย่างอัคคีสลาตัน กับท่าไม้ตายใหม่นะครับ อย่างศรเยือกแข็งและ Spectro Magna ต่อมาเรื่อยๆนะ trailer ที่ถูกปล่อยมาเนี่ย gameplay และกราฟิกและแอนิเมชันมันดูดีขึ้นมากครับ แต่มาด้วยความร้ายนะครับ เกม Inazuma Eleven Ares นะโดน delay และไม่มีวันจำหน่ายจริงครับ เพื่อเป็นการขอโทษแฟนๆมั้งนะ ทาง Level 5 ก็ได้ปล่อย demo ของ Inazuma Eleven Ares ให้เล่นในงาน TGS ในปี 2018 นะครับ ไม่ใช่ Thailand Game Show นะครับ Tokyo Game Show ในเดือนกันยายน ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันครับที่ Anime Inazuma Eleven Ares ใกล้จะฉายจบแล้ว และพร้อมที่จะเข้าภาคต่อไปแล้วนะ ใช่ครับ Anime ที่หยิบเนื้อเรื่องมาจากเกมเนี่ยใกล้จะจบแล้ว แต่เราเพิ่งเห็น gameplay จริงๆ เป็นครั้งแรก ซึ่ง demo ใน TGS เนี่ยก็มีปัญหาเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง bug หรือปัญหา frame rate อะไรต่างๆอะไรพวกนี้ ในปี 2019 นะครับ Inazuma Eleven Orion ก็เริ่มฉาย และเราก็ไม่ได้เห็น gameplay ใหม่อะไรเลย CEO ของ Level 5 นะครับก็ได้มาประกาศอย่างแน่ชัดเลยว่า Inazuma Eleven Ares จะไม่ออกมาในช่วงต้นเดือนหรือกลางเดือน หรืออาจมีโอกาสไม่ได้ออกมาในปี 2019 เลยก็ได้ครับพวกเนื้อเรื่องและเนื้อหาของ Orion เนี่ยจะเป็น DLC แทนนะครับ แล้วก็ได้มาถึงเดือนกันยานะครับในปี 2019 Inazuma Eleven Orion ก็ได้ฉายจบ ในช่วงนั้น CEO ของ Level 5 ก็ได้มาประกาศว่า Inazuma Eleven Ares ถูก cancel แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเกมใหม่นะครับ Inazuma Eleven Ares ก็ได้ถูก rebrand เป็น Inazuma Eleven Great Road และ Level 5 สัญญาว่าแทนที่จะทำให้ gameplay มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นและอลังการขึ้น จะกลับไปทำให้ gameplay นั้นคล้ายคลึงกับภาคเก่าๆมากที่สุดนะครับ และเนื้อเรื่องของเกมก็ถูกเปลี่ยนไปนะครับ จะเป็นการเล่าเนื้อเรื่องภาคแรกใหม่ แต่ในมุมมองของพระเอกคนใหม่นะครับซาซานามิอุนเม เด็กผู้ชายที่รัก football แต่ด้วยปัญหาทางด้านสุขภาพทำให้เล่น football ไม่ได้ อุนเมได้เข้ามาเป็น manager ในชมรม football ไลมง และเราสามารถใช้นักเตะจากทุกภาคได้เลยนะครับ ตั้งแต่ Inazuma Eleven 1 จนถึง Inazuma Eleven Orion และเกมนี้ก็จะจำหน่ายในปี 2021 ครับ เกมโดน delay อีกแล้ว ในปี 2022 ครับ เกมไม่ได้ถูก cancel ครับ แต่แค่โดน rebrand อีกครั้งครับ จาก Great Road เป็น Victory Road นะครับ และเนื้อเรื่องก็ถูกเปลี่ยนจากการเล่าเรื่องภาคแรกใหม่เป็นอย่างอื่นแทนเลยนะครับ ภาคนี้เซตอยู่ 25 ปีหลังจากภาคแรกนะครับ พระเอกก็ยังเป็นซาซานามิอุนเมเหมือนเดิม แต่แทนที่จะเข้าโรงเรียนไรมงนะครับ เปลี่ยนไปเข้าโรงเรียนนากุโมฮาระแทน และในที่สุดก็โชว์ gameplay สักทีนะครับ ก็เป็น gameplay เดียวกับที่เราเล่นใน demo เมื่อปีที่แล้วเลยนะครับ ดูเหมือนว่าเกมมีโอกาสออกจำหน่ายจริงๆนะครับ Inazuma Eleven Victory Road นะครับ จะวางจำหน่ายในเดือนมิถุนาที่จะถึงนี้นะครับ หวังว่านะ โอเคนะครับ ต่อจากนี้ผมจะแนะนำตัวละครใหม่ที่มีข้อมูลนะครับ เริ่มจากพระเอกของภาคนี้เลยนะครับซาซานามิอุนเม เด็กที่มีปัญหาทางร่างกายทำให้เขาเล่น football หรือกีฬาหนักๆไม่ได้ หลังจากที่รู้เรื่องโรคของเขาก็เสียใจและเครียดหนักมาก ที่ตัวเองจะไม่ได้เล่น football ที่เขารักอีกต่อไปแล้ว เขาก็พยายามค้นคว้าและเรียนรู้อาการของเขา และหาทางรักษาตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรทำให้เขาพยายามหนีและออกห่างจาก football มากที่สุด ซึ่งทำให้เขาสมัครเข้าโรงเรียนมัธยมต้นนากาโมฮาระ โรงเรียนที่ไม่มีชมรม football อยู่ แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงเขาก็ไม่สามารถออกห่างจาก football ได้ทำให้เริ่มเปิดใจเรื่อง football อีกครั้งถึงแม้เขาจะเล่นไม่ได้ รอติดตามเนื้อเรื่องของอุนเมได้เลยนะครับ ตัวต่อไปซากุระซากิโจจิ เด็กอันธพาลที่ตอนเขาอยู่ประถม เขารัก football มาก แต่คุณพ่อของเขาไม่อยากให้เขาเล่น football เพราะเขาเห็นว่า football นั้นเป็นกีฬาป่าเถื่อน ในปัจจุบันสาเหตุที่โจจิเป็นเด็กอันธพาลก็เพราะเขาอยากเป็นอิสระจากการควบคุมของพ่อของเขา โดยการถูกไล่ออกจากโรงเรียน แต่โรงเรียนก็ไม่ได้ทำอะไร เพราะบริษัทของพ่อโจจิเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของโรงเรียน ระหว่างที่เขามีเรื่องกับอันธพาลคนอื่นๆ อยู่ๆอุนเมะก็ได้เข้ามาหยุดเขาเพราะเห็นแรงเตะของโจจิ และอุนเมะก็โดนลูกหลงไปแทน โจจิก็รีบพาอุนเมะไปโรงพยาบาล แล้วก็กลับบ้านก่อนที่อุนเมะจะตื่น ต่อมาโจจิกับอุนเมะก็ได้มีโอกาสได้คุยอีกครั้งนะครับ แล้วก็ได้แชร์เรื่องของแต่ละคน ก็เรื่องพ่อของโจจิแล้วครับ และเรื่องสถานการณ์ของอุนเมะ หลังเลิกเรียนนะครับ อุนเมกับโจจิก็ได้เห็นชมรมเบสบอลกำลังล้อเลียน football ให้แฟนๆดูอยู่นะครับ ซึ่งทำให้อุนเมนั้นทนดูไม่ได้ และอยากจะเตะ football ใส่หน้าคนในชมรมเบสบอล อุนเมก็ถามโจจิที่ยืนดูอยู่ว่าเห็นอย่างนี้แล้วไม่โกรธบ้างเลยเหรอ โจจิก็ได้ตอบกลับไปว่าเขาเลิกเล่น football ไปนานแล้ว ซึ่งทำให้อุนเมโกรธโจจิยิ่งกว่าเดิม โจจิเลิกเล่น football ไปเพราะพ่อของเขา แล้วก็ถามไปว่าเคยพูดคุยจริง ๆ หรือขัดขืนคุณพ่อบ้างไหมทำให้โจจินึกถึงสมัยที่เขายังสนุกกับ football ตอนที่อุนเมจะเตะบอลใส่หน้าคนในชมรมเบสบอลนะโจจิก็ได้มาหยุดและขอเตะเอง คิโซจิเฮตะนะครับเป็นเพื่อนร่วมห้องของอุนเม ตอนเด็กๆ ครอบครัวมักจะต้องย้ายบ้านบ่อยๆทำให้เขาเป็นเพื่อนกับคนอื่นยาก เขาก็เคยเล่น football ในโรงเรียนเก่าของเขานะครับ เฮตะพยายามทำให้ตัวเองนั้นดูน่าคบแล้วก็ดูน่าคุยด้วย แต่ก็ทำมากเกินไปทำให้คนอื่นรู้สึกรำคาญนะครับและมักจะพูดลับหลังเขา ช่วงแรกๆอุนเมก็รำคาญนิสัยขี้เล่นของเฮตะนะครับ แต่พอหลังจากที่อุนเมกับโจจิเปิดศึกกับชมรมเบสบอล เฮตะก็ขอเข้าแจมอุนเมกับโจจิด้วย และทั้งสามก็ช่วยกันสร้างชมรม football ของโรงเรียนนี้ขึ้นมา โอเคครับ หลังจากเฮตาไปเนี่ยตัวอื่นๆที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็ต้องรอตัวเต็มมาก่อน ชิโนฮาระไรกะ ไรกะเมื่อเห็นอุนเมจะสู้กับชมรมเบสบอล ก็อยากจะเข้าใจอุนเมว่าคิดอะไรอยู่ ก็เลยเข้ามาในชมรม football ด้วย ชิเชนโดกายุ เขาเป็นประธานนักเรียนนากุโมฮาระที่พยายามจะไม่ให้พวกอุนเมสู้กับชมรมเบสบอลและสร้างชมรม football ขึ้นมา ในเรื่องของเขาจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามด้วยนะครับโคไคโดคามิโอโผล่มาใน trailer แป๊บเดียวมีแค่นี้แหละครับ แล้วผู้เล่นคนสุดท้ายที่เราเห็นนะครับยายูซารุงะมังนะเขาเป็นหนึ่งในชมรมเบสบอลครับที่อุนเมกับโจจิอยากเตะ football ใส่หน้าซารุงะก็พยายามที่จะขู่อุนเมนะครับแต่อุนเมก็ไม่กลัว แล้วก็มาท้ากันแข่งว่าใครจะได้ใช้สนาม ระหว่างชมรมเบสบอลกับชมรม football ทีมไรมง เรามาดูทีมศัตรูกันบ้าง ใช่ครับ ไรมงทีมที่เป็นพระเอกมาทุกภาค ถ้าไม่นับอินาซึมะเจแปนหรือเอิร์ธอีเลเว่นเรายังไม่รู้นะครับว่าไรมงจะเป็น final boss ไหม หรือเป็นเหมือนกับเทโคคุหรือเซโช ที่เป็นบอสช่วงกลางเนื้อเรื่อง เราสามารถดูผู้เล่นใหม่ๆของไรมงได้นะครับ ที่ในเว็บไซต์ทางการของ Victory Road แต่ผมจะขอไฮไลท์ 2 ตัวนี้นะครับซึคิคางิเลน กัปตันทีมไรมงนะครับ และเอนโดฮารุ ลูกชายของพระเอกสามภาคแรกนะครับ เอนโดมาโมรุ ฮารุเล่นเป็นกองหน้าแตกต่างจากพ่อของเขาครับที่เป็นผู้รักษาประตู เรายังไม่รู้นะครับ ระหว่างนัตสึมิหรือฟุยุกะเป็นแม่ของฮารุ ที่แน่นอนอยู่นะครับ เอนโดมาโมรุรัก football อย่างมาก และไม่เคยยอมแพ้เรื่อง football เลย แต่ฮารุก็เก่ง football เหมือนกับพ่อเขาเลยนะครับ แต่เก่งเกินจนเขาคิดว่า
うーん、普通。ねえ、レンさん。
หืม
サッカーってさ、つまんなくない？
ก็จบกัน โอเคครับ อันนี้ผมไม่ได้แผนไว้ในคลิปนะครับ แต่ว่า CEO ของ Level 5 นะครับ ได้โพสต์อัปเดตใหม่สำหรับเกมที่จะออกของ Level 5 อย่างเช่น Fantasy Life และแน่นอน Inazuma Eleven Victory Road อย่างแรกเลยนะครับ เกมโดน delay อีกแล้ว ในเดือนเมษายนนะครับ Level 5 จะจัด live stream เกี่ยวกับ Inazuma Eleven Victory Road โดยเฉพาะเลย ใน live stream นี้เราจะได้รู้วันจัดจำหน่ายที่แท้จริงแล้วนะครับ ในที่สุด เราอาจจะเห็นโหมด Chronicle กับโหมดอื่นๆ โดยละเอียดก็เป็นได้แล้วนะครับ และหลังจาก live stream นี้ผมก็ไม่รู้ว่าช่วงไหนแล้วครับ ทาง Level 5 ก็จะปล่อยให้ Pre-order แล้วนะครับ ซึ่งผมตื่นเต้นมากเลยครับ โอเคนะครับ ข้อมูลใหม่ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ อันนี้ผมลองทำคลิปอินาซึมะดูเฉยๆนะครับโซนิกไม่ได้หายไปไหน คลิปเนื้อเรื่อง Sonic Adventure คือใช้เวลาเยอะแน่นอนครับ แล้วผมก็ไม่อยากให้ช่องไม่มีคอนเทนต์เป็นเดือนๆ และสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็เพราะอินาซุมะนะครับ ก็ขอฝากให้ไปดูคลิปโซนิกผมด้วยนะครับ แค่ 2 คลิปนี้ คลิปอื่นดูได้หรือไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้ช่องนี้เกือบถึง1,000 sub ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ